ลาลาลากฤษดาขอ ลา ขอบคุณทุกคนที่รักทีมงานบ้านบารมีนะครับ รักกันแบบนี้ตลอดไปนะครับ
คืนนี้
ลานะจ๊ะ
ราตรีสวัสดีครับขอถ่ายรูปศิลปินท่านไหนเชิญได้เลยครับ
สวัสดีครับ
ถ้ามีความดีอยู่บ้างนะครับขอมอบให้กับทางวัดนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบคุณนะครับแฟนคลับ FC นะครับถ้าจะถ่ายรูปคณะผู้แสดงนะครับก็ขอเชิญด้านหน้าเวทีครับกราบขอบคุณทุกๆที่นั่งนะครับบ้านบารมีอบอุ่นใจ มีงานการครั้งคราวใด นะครับสนนราคาเป็นกันเองเรียกใช้กันได้นะครับ ค่ำคืนนี้ พระเอกรุ่งฟ้าและกฤษดาบารมีพร้อมด้วยนางเอก นุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร นะครับขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
งานกำลังรุ่ง แฟนคลับมากมาย
เดี๋ยวถ่ายให้
ใช้กล้องหน้าถ่ายกับน้องเขา
ถ้าไม่เดินกลับมาเลยเข้าไปที่แรกอะได้ถ่ายแล้ว
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วย ฟ้า
ไหนล่ะ
อันนี้ยาวเลยเนี่ย ยาวเลยเยอะเลย เขาอยู่จนเลิกอ่ะ ได้พี่สมัย สวัสดีครับผม
ถ้าไม่เดินกลับมาก็ได้ถ่ายเสร็จแล้ว ไม่เดินกลับมา
นี่นานหน่อยหน่อยเยอะนะเนี่ยไม่ใช่น้อย
ใครจะถ่ายรูปคู่เข้าแถวนะคะ อย่าแทรกกันนะคะ
แบตเต็มกล้องไว้เลย
เดี๋ยวขอถ่ายเดี๋ยว
โอ้